ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมในเกม Raycity Serve Rebirth นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับ quest นะครับ อีเวนต์พิเศษนะครับ หลังจากที่เราอัพ patch นะครับ patch ใหม่ประจำเดือนเมษายนนะ มันก็มี quest หนึ่งที่ให้ทุกคนได้ทำกันนะครับ อันนี้ quest อะไร อีเวนต์นี่นะครับ RCRW Event Water War นะครับ ก็คือ quest ที่เรียกง่ายๆก็คือ quest วันสงกรานต์แหละนะครับ ต้อนรับเทศกาลปีใหม่ไทยนะครับ 2556 นะครับ เพื่อเป็นของขวัญสำหรับเทศกาลนี้นะครับ ฉันจะมอบไอเทมสุดพิเศษ ให้ถ้าอยากได้ แล้วก็เธอก็ต้องไปช่วยเหล่าผู้คนที่กำลังเดือดร้อนก่อนนะครับ โอเค ไอ quest เนี้ยมันจะได้ของขวัญอะไร นี่คือเซตนะครับ Water Wall นะครับ quest นี้สามารถรับได้ที่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะบอกก่อนนะครับสำหรับ quest นี้นะ รับได้ที่เมืองโทกระดงนะครับ โทกระดงนะ ตัวนี้ และก็รับได้ที่ตัวแท็กซี่ ROE ตัวนี้นะ ผมจะยังไม่ได้ enter เพราะผมแอบไปทำมาแล้ว เดี๋ยวผมจะมาบอกว่าจุดไหนบ้างนะครับ ที่เราต้องไปวิ่งนะ โอเค เดี๋ยวเราดูเลยแล้วกันสำหรับ quest นี้นะทุกคน มันจะมีทั้งหมด4ภารกิจ ที่ให้เราต้องไปทำนะครับ แล้วก็ต้องทำภารกิจอย่างละ3รอบนะทุกคน เดี๋ยวผมจะไล่ทีอันว่าแต่ละภารกิจ ถ้าใครยังไม่รู้ แต่ว่าผมว่าส่วนมากน่าจะรู้หมดแล้วแหละนะครับ โอเค ภารกิจแรกนะครับ ซึงกุ๊กที่มาจากเมืองอื่นนะ มันจะอยู่ตรงนี้ทุกคน เวล15นะผมลืมบอกไป ภารกิจ quest นี้นะ สามารถรับได้ตั้งแต่เลเวลคน19ขึ้นไปนะครับ มารับได้นะที่ตรงนี้นะ โอเค แล้วก็ภารกิจที่2นะครับ ฮองดูนะครับฮองดูหลงตัวเองนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้ ตัวนี้คือ quest แท็กซี่ประสบการณ์สูงนะ ก็คือใครที่เวลสูงๆก็สามารถวิ่งคนเดียวได้ครับ แต่ถ้าใครที่ยังเวลต่ำๆ19นะครับ ถึงประมาณ 20 นิดๆถ้ายิ่งวิ่งไม่ผ่านก็ ลองหาเพื่อนนะครับหรือหานกไฟที่เวลสูงๆนะ มาวิ่งช่วยนะครับก็จะง่ายนะครับ โอเคตอนนี้ภารกิจที่3นะครับก็คือ คนขับรถคนใหม่ คนขับรถคนใหม่ก็อยู่ตรงนี้นะครับหรือเรียกง่ายคือชนรถเมล์นั่นแหละ ตรงนี้นะ ถ้าเป็นเวลอย่างผมเวล45ผมสามารถชนคนเดียวได้นะครับ ไม่ต้องให้ใครมาช่วย มันก็จะถึงอยู่ประมาณแถวๆนี้แหละ จนแบบค่อยๆชนไปชิวๆนะครับ แต่ถ้าใครที่เวลน้อยอยู่ให้หา เพื่อนที่เลเวลเยอะกว่าหรือว่านกไฟที่เลเวลเยอะนะทุกคนมาช่วยจะได้เสร็จเร็วๆหรือนะครับปาร์ตี้ทั้งหมดผมว่า5คนก็ได้นะ ทำช่วยกัน ชนแป๊บเดียวครบ3รอบ นะครับจบ แล้วก็ภารกิจสุดท้ายนะครับ คิมซินงานเยอะนะครับคิมซินงานเยอะเนี่ยจะอยู่ตรงนี้จะอยู่ตรงเดียวกันกับฮองดูนะทุกคนมันอยู่ตรงตีนสะพานตรงนี้นะครับ คิมซินเนี่ยผมแนะนำนะครับแนะนำให้เวลก็ไม่ใช่ดิแนะนำให้วิ่ง หลายๆคนนะครับจะได้เสร็จไป เพราะว่า กล่องมันค่อนข้างที่เยอะแล้วก็ ไกลอยู่เหมือนกันนะ ถ้าใครที่แบบว่า สายโซโล่นะทุกคนเวล ตอนนี้เวลตันที่45แล้วก็รถแรงๆหน่อยก็สามารถวิ่งคนเดียวได้นะ โอเคแต่ผมแนะนำให้วิ่งเป็น quest หลายๆคนดีกว่า เวลสัก5คนอ่ะแป๊บเดียวทำสัก5คนแป๊บเดียวเสร็จนะครับเก็บช่วยกันนะแล้วเก็บโซนประมาณอย่างเงี้ยโซนวันอย่างเงี้ย ทั้งหมด3รอบนะครับ โอเคเมื่อทำภารกิจเสร็จแล้วนะทุกคน ให้กลับมาส่ง quest ที่ Sexy ROE นะ ในทาวโทโกโดเหมือนเดิมนะทำไมมัน ลิ้นมันพันกันจังวะ โอเคสำหรับอันนี้ผมทำเสร็จแล้วนะทุกคน แอบไปทำมาก่อนแล้วกันเดี๋ยวมันจะได้ ถ้าไปไล่ทำมันจะช้านะ ผมก็มาส่ง quest นะครับ ส่งเลยนะ ปั๊บ โอเค มันจะได้ item มาทั้งหมด5ชิ้นนะทุกคนประกอบด้วยติดหลังคานะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ ให้ครบเซตนะครับ เดี๋ยวผมถอดออกก่อน โอเค ผมถอดออกแล้วนะ มันล้นเลย ผมจะใส่ให้ครบทุกเซตนะ จะมีหลังคาได้ลายนะครับ ล้อจะเป็น2ล้อ2แบบก็คือล้อใหญ่กับล้อเล็ก อันนี้ก็ล้อเล็กนะสำหรับใครที่ใส่เซตเล็กนะครับ แล้วก็ป้ายทะเบียน โอเค รถผมสีดำมันก็จะลายมันก็จะเด่นๆ เดี๋ยวผมดูให้ดูใกล้ๆ ลายมันก็จะเป็นคำว่าสงกรานต์นะครับ สีฟ้าสดใส เอฟเฟกต์ตรงนี้นะครับ วงหัวเนี่ย ต้องลองเอาแบตเตอรี่ใส่ดูนะทุกคนว่าผมไม่รู้ว่ามันจะขึ้นแบบไหนอ่ะ แล้วก็ option นะครับ ถ้าใส่ครบเซตนะครับ ในเซตนี้นะ เดี๋ยวนะ ผมว่าผมใส่ไม่ครบอ่ะ ใส่ผิดช่อง โอเค อันนี้ครบละ ถ้าใส่ครบเซตนะครับ มันจะบวก status นะครับ Max RPM บวก30 Torque บวก20 Max HP บวก5 แล้วก็ Red RPM บวก30 นะ เรามาดูเอฟเฟกต์ในการวิ่งดีกว่า เดี๋ยวผมวิ่งข้างนอกดีกว่า น่าจะ เห็นโอเค แสงตรง ปลายท่อมันจะเป็นอย่างนี้นะ เวลา boost วืบเนี่ย มันจะเป็นประมาณเนี้ย ก็ สวยงามอยู่ เดี๋ยวผมจะถอด อันนี้ตรง วิ่ง LE นะ แล้วผมก็จะถอด เดี๋ยวอันเดียวก่อน เดี๋ยวรีวิวให้ดูว่ามันขึ้น ความเร็วมันจะขึ้นเท่าไหร่ เซตผมใส่เซตคนกานะครับ แบบนี้นะครับ ผมวิ่งปกติ นะ มันจะอยู่ที่ประมาณ204นะครับ แล้วก็กด boost 254 อันนี้ผมไม่ได้ buff อะไรนะ แต่จะมีตัว buff น้ำมันแล้วก็ RF นิดนึง ถ้าถามว่ามันช่วยอะไรไหมมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอก เพราะผมไม่ได้ทำครบนะครับ โอเค เมื่อกี้นะ วิ่งธรรมดานะครับวิ่งให้ดูอีกรอบหนึ่ง ถ้าเราวิ่งธรรมดาเนี่ย วิ่งธรรมดามันจะสู่204 205ผมตีกลมๆเป็น205แล้วกัน ผมไม่ใส่เกียร์ ผมไม่ใส่อะไรเลย ลงเนินก็อยู่206 207นะครับ ถ้าขึ้นเนินก็อยู่ประมาณ200 205 206 ประมาณนี้ อันนี้ตีกลมๆ206นะครับ แล้วก็เวลา boost นะครับ เวลา boost เนี่ยมันก็จะอยู่ที่ boost ขึ้นเนินนะ254 ตีไปกลมๆ253 54 54นะครับ โอเคถ้าผมใส่เซตนี้ครบเซตนะครับ ถ้าผมใส่เซตนี้ครบเซต ผมวิ่งธรรมดามันจะได้ที่ ผมวิ่งอย่างนี้ดีกว่า ผมวิ่งธรรมดานะ ผมว่าไม่ต่างกัน แล้วก็พอ boost นะครับ พอ boost ซึ่งมันก็ไม่ต่างกันมากเท่าไหร่ <laughs> โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะ เอาเป็นว่าเป็นกิจกรรมที่ทำ สนุกสนุกนะครับ ให้ เทศกาลสงกรานต์นะทุกคน ส่วนเอฟเฟกต์อะไรค่า status ก็ ลองดูนะครับ สำหรับกิจกรรมนี้นะในช่วงวันหยุดยาวๆนะครับ ก็ลองใครที่ไม่ได้ไปไหน หรือไม่ได้เล่นน้ำก็ปีนี้ก็น่าจะไม่ได้เล่นน้ำเหมือนเดิมแหละ ก็ลอง ไปทำดูนะครับ เนี่ยสีวูด ผมว่ามันก็สวยอยู่นะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับ EP นี้นะ ผมก็ ขอ สรุปรีวิวแล้วก็ quest ของ อีเวนต์วันสงกรานต์นะไว้เพียงประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็ ขออวยพรให้ทุกคนนะครับ ในเทศกาลปีใหม่ไทยก็ ขอให้มีความสุขนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ ขับรถนะครับกับต่างจังหวัดหรือว่า ไปไหนมาไหนนะ ในช่วงเทศกาลนะครับ ก็ ดื่มไม่ขับนะครับ ขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับ เมาไม่ขับ ทุกอย่างต้องมีสตินะครับ โอเค ในเทศกาลนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขปราศจาก โควิดนะครับ เจอกันใหม่ใน EP หน้าครับผมสำหรับ EP นี้ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ